สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวงานพร้อมยิงของช่างล้านะคะ วันนี้จะมาแนะนำลูกค้าใหม่นะคะ ลูกค้าใหม่จะโทรมาถามเยอะเลยว่า พร้อมยิงของช่างล้ามีราคาไหนบ้าง ของเรามีสองราคานะคะ ชุดนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ เป็นปีกโรลเลอร์ทั้งหมดเลย ลูกค้าเลือกได้เลยว่าชอบปีกขนาดอยู่ที่เท่าไหร่ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ แต่ตอนนี้ช่างละแนะนำให้อยู่ที่ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบ เซนนะคะ ถ้าใครชอบงานสะพานงานไกล ต้องเอาปีกยาว ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนพานท้ายจะเป็นกำคอหรือมือสอดราคาเท่ากันนะคะ พานท้ายก็ ก็จะประมาณนี้ จะแตกต่างกันแค่สีแล้วก็ทรงนิดหน่อยแนะนำลูกค้าใหม่นะคะ ให้ไปดูในคลิป เพราะว่าถ้าโทรมาถามว่าขอดูรูปปืนหน่อยเนี่ย คือเป็นปืนที่เราทำแล้วเราส่งลูกค้าไปหมดแล้ว เพราะเราไม่มีของติดร้าน ชอบเจาะลดน้ำหนักหน้าหรือรีดปลายก็เลือกได้เลย แล้วแต่ลูกค้าชอบ ก็จะประมาณนี้นะคะรางก็มียาว หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ มาตรฐานช่างละจะทำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนนะคะ อันนี้คือมาตรฐานเลย หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ยาวไป หนัก ของแถมนะคะ ก็จะเป็นลูกดอกสี่ลูก ยาง มัดสำเร็จสองชุด ท่อ พี พี ซี พันสาย พี อี นะคะ ถ้าใครอยากได้ลูกเพิ่มก็สั่งมาสั่งจองพร้อมกันได้เลย ขอแนะนำอีกอย่างนะคะ แกะกล่องนะคะ รบกวนให้ลูกค้าพอไปถึงถ่ายวิดีโอ แล้วก็กรีดกล่องลักษณะยาวนี้เลยนะคะ กรีดยาวเลยค่ะ ลากยาวเลย เพราะว่าของเราจะอัดไปมันจะแน่น ถ้าลูกค้าตัดเฉพาะตรงสามเหลี่ยมแล้วดึงอ่ะ เดี๋ยวพานท้ายมันจะหักค่ะมันจะเสียหาย อันนี้มัน แล้วก็เวลา เจ เอ็น ที ไปถึงถ่ายวิดีโอตอนแกะกล่องให้เราดูด้วย อย่างของไม่ครบ หรือว่าของเสียหายในการขนส่ง เรารับเคลมนะคะ ถ้ามีวิดีโอมายืนยันกับเรา แล้วก็พอไปถึง หนึ่งถึงสาม วันของถึงแล้ว ประกอบเป็นชุดบนและยิงทดลองยิงได้เลยค่ะ ถ้ามีปัญหาเรื่องไกลเรื่องอะไรทักมาทางไลน์ เรารับเคลมค่ะ เดี๋ยวจะว่าช่างละไม่รับเคลม เรารับเคลมนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องกลไกอะไร เพราะว่าก่อนจะส่งเราจะเทสงานให้ลูกค้าก่อนอยู่แล้ว ลูก ปีกไก่เราจะ test ให้ แต่ถ้าลูกค้าไปประกอบแล้ว test แล้วมันไม่โอเค มันไม่ work ถ่ายวิดีโอส่งมาให้เรา หนึ่งถึงสาม วันเรารับเคลมของให้ แต่ถ้าเกินเวลาก็คือเราไม่รับนะคะ เราให้เวลา หนึ่งถึงสาม วันลูกค้าคงประกอบ หนึ่งถึงสาม วันก็ถือว่านานแล้วนะคะ ในการประกอบ test งาน ลองเลยพอไปถึงประกอบเสร็จ test ยิงใส่ขวดยิงใส่อะไรก็ได้ค่ะ จะได้ดู จะได้รู้ และมีปัญหาทักกลับมาได้เลย ทักกลับทางไลน์นะคะ สั่งไลน์ไหนทักกลับไลน์นั้น ให้ไลน์มันเด้งเราจะได้ดูว่าลูกค้าคือใคร เพราะว่าเราจะจำไลน์เป็นหลัก ก็จะประมาณนี้นะคะ ชุดนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ สนใจก็ทักมาได้ค่ะ ศูนย์หกสาม สามสามเก้า เก้าแปดเก้าเก้า ไอ ดี ไลน์ หนึ่งสามหนึ่งสามสองห้าสองสอง นะคะ พร้อมยิงจะเป็นไกเซฟหมดเลยนะคะ พานท้ายก็แล้วแต่ชอบมือสอดหรือกำคออันนี้จะเป็นของช่างเว่าวกับช่างเอกนะคะ พานท้าย ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือลูกดอก มันจะใส่ยากก็รบกวนให้มัด มัดแบบนี้จะใส่ง่ายขึ้น มัด มัดตูด มันจะได้มีแรงดึง เวลาทดลองลูกดอกนะคะ ให้มัดตรงนี้ แรงดึงมันจะได้เยอะขึ้น ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับลูกค้าใหม่ที่เรามาแนะนำค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ